โอ้สุดยอดเลยเดี๋ยวขอดูนะครับโอ้นี่ก็จะเป็น ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะถือว่าใหญ่อยู่นะครับเนี่ย
<laughs> ตัวเล็กกับตัวเตียวตัวเป็นโลของมัน
ตัวเล็กอยู่นะ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิป tana on tour ก็ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่บรรยากาศของริมน้ำเลยอีกเช่นเคยนะครับผม บรรยากาศอยู่ใต้ร่มบ้านเราจะเรียกว่าต้นอะไรครับต้นโหกวางหรือเปล่าครับ เนาะน่าจะใช่นะครับ ต้นโหกวางนะครับนี่สุดยอดเลย พาหนะของเราก็คันเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ ภาพบรรยากาศนี่สุดยอดเลยครับสุดยอดไม่ต้องห่วงเรื่องบรรยากาศ โซนด้านนี้นะครับ เจ้าของที่แถวนี้เขาว่าจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะผมเห็นเขาปลูกดอกไม้อยู่ ก็เลยจะกลายเป็นสวนร้าง แบบพัฒนาแล้วมัน ไม่รู้ว่าจะทำเป็นสวนดอกไม้ดีหรือว่าจะทำเป็น ที่ปลูกผักดีนะครับเนี่ย โอ้สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการ ผมจะพาไปดูบรรยากาศของการ ตกปลาก่อนนะครับ ด้านฝั่งซ้ายมือของเรา ใต้สะพานนะครับใต้สะพานน้ำเลยอย่างนี้นะครับผม tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ก็ วันนี้ว่างเว้นจากภารกิจนะครับไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรก็ ขับจักรยานคู่ชีพออกมานะครับ มาเลาะดูบรรยากาศของ น้ำเลยนะครับที่ช่วงฝนตกมาช่วงนี้นะครับ รู้สึกว่าจะขึ้นแล้วนะน้ำเลยนี่ก็จะขึ้นอยู่นะครับ น้ำเลยขึ้นอยู่นะครับท่านผู้ชมก็นี่ สุดยอดเลย โอ้โหนี่ดึงไปตรงนั้นเลยนะครับนะ อันนี้เอาปลาอย่างครับนะ
ซิกปรากฏครับซิกแยเมน
ปลากดเนาะ
ครับ
เหยื่ออย่างก็
แยเมนนะครับแยเมนเขาขายตลาดนะครับ
เหยื่อเหม็น เหยื่อเหม็นเป็นแบบไหนครับเหยื่อเหม็นเหยื่อเหม็นนะครับ
เนี่ยเขาหมักเขาอย่างไรครับเขาเล่นแยเมน
อ๋อก็คือเหยื่อหมักนะครับท่านผู้ชมอ๋อเหยื่อเหม็นเนาะ เรียกว่าเหยื่อเหม็นบ้านผมก็จะเรียกว่าเหยื่อเหม็นครับสำเนียงก็จะพูดแบบนี้นะครับ ก็คน แถวจังหวัดเลยนี้ก็อยู่ใต้สะพานนะครับ นี่เลย แล้วก็อยู่ใต้สะพานกันตอนนี้ นานแล้วป่ะครับนะลงจาก ได้ถึงชั่วโมงแล้วป่ะ
บอครับ
ยังไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ปกตินี่เคยมาซิดแบบนี้ป่ะ
หมดแล้วครับบอกเขาได้มาหรอกเห็นเขาแล้วเราเพิ่งมา
เห็นป่ะ ลองเบิ่งอ่ะปึ๊บ ไม่ได้นะครับได้ป่ะ ดึงแล้วครับ
ถึงว่าครับน่าจะติดอยู่วะ
ติดป่ะ นั่นนะเมื่อกี้นี่มันสั่นเลยนะ สั่นเลยนะ
ติดอยู่ครับ
ติดยืนป่ะโอ้นะ ติดไหมโอ้ได้
ปรากฏตัวเล็ก
เล็กอยู่นะนี่ได้แล้วครับผม ปลากดนะครับ โอ้สุดยอดเลยเดี๋ยวขอดูนะครับโอ้นี่ก็จะเป็น ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะถือว่าใหญ่อยู่นะครับเนี่ย
ตัวเล็กกับกดเตียวตัวเป็นโลเขาก็มี
ตัวเล็กอยู่นะ ได้ตัวเป็นโลคุณป่ะ
เป็นโลก็มีเขาได้นะ
โอ้สุดยอดเลย
คุณนะครับถ้าจะขายดีนะครับไปเขียนนะครับ
สุดยอดเลยครับ
อยู่เขียนนะครับ
เคลื่อนเด็กก็เคลื่อนเด็ก
คนเต็มครับ น้ำกับงาม
เคลื่อนเด็กครับ
ขี่เนี่ยครับวัดบ้านบุงเนี่ยครับขี่ไปโลเดียวนะครับ
เคลื่อนบ่ครับ
ครับเขียน ข้ามไปฝั่งมันมีสะพานข้ามไปโรงพยาบาลนะครับ สะพานน้อยนะครับสะพานเขียนนะ
อัน อ๋ออันตรงที่เขาเรียกว่าไอ้ฝายน้ำล้นนะเนาะ
ครับครับฝ่ายนะครับ
ฝายน้ำล้นนะเนาะโอ้
ครับ อยู่บุงการนะ
สุดยอดเลย ก็ตัวแล้ว
มันก็จะเห็นดูอยู่เขามันคนหลายครับซิกอยู่บนสะพานนะเขาโยนลงน้ำแล้วงามน้ำตกน้ำอย่างงามน้ำ
ก็ถือว่า เงินบ่
โอ้
สุดยอดเลยครับ
ฝั่งนั่นก่อน
โอ้มานี่ก็กินเลยเนาะสุดยอดเลย ก็ถือว่ามาไม่เสียเที่ยวเลยวะเนี่ย
ไปพูดเราจะเห็นบ่อยครับถ้าไปเขียนนะ
ก็ ถือว่ายังไม่ใหญ่เนาะ
ไม่ใหญ่ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมดูครับ
ตัวเล็ก
นี่สุดยอดเลย อันนี้มาจากบ้านไหนนะครับไอ้เนี่ย
มันอยู่บ้านอยู่ถึงนะครับ
อยู่นี่แล้วเนาะคนแถวนี้เลยเนาะ
ครับ
สุดยอดเลยครับโอ้ เห็นกันจะๆเลย เรียบร้อยหนึ่งเหยื่อหมักเนาะ เหยื่อเหม็นเลยนะครับผมยืน
เอาไข่เอาพวกตับพวกอย่างหมักนะครับ
อยู่นี่ก็ สุดยอดเลย
แล้วก็เกี่ยวเบ็ดอยู่ด้วยนะครับ
แล้วก็เกี่ยวเบ็ดเนาะ
แล้วก็เกี่ยวไว้ดวงเบ็ด
สุดยอดเลยครับ
แย่ฝ้ายใส่มั้ง แย่ฝ้ายใส่มันบวกให้ร่อน
ตรงนี้ผมก็จะเดินทางไปอีกสถานที่แห่งหนึ่งนะครับตอนนี้ผมก็มาแวะซื้อน้ำอยู่ตรงนี้ก่อน แวะซื้อน้ำเรียบร้อยนะครับ จะเดินทางไปต่อได้แล้วได้นมกับน้ำนะร้อนมากเลย ต้องมีน้ำติดตัวไปนะครับ ได้น้ำแล้วก็ผมก็จะเดินทางต่อแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวไปดูอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่เขา ตกปลา ที่เขาไอ้ ที่คนนั้นแนะนำมานะครับว่าให้ไป ตรงไอ้เขาเรียกว่าไอ้ตรงอะไรนะตรง บริเวณฝายนะครับบริเวณฝายแล้วก็นักเรียนก็เลิกละ เรียกว่าบงกกตาลนะครับฝายบงกกตาลเดี๋ยวเราจะ เดินทางจากตรงสะพานใต้สะพาน บ้านหนองนกเจ้านี้ไปที่บงกกตาลนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ค้านะครับ จะเป็นโซนนอกเมืองออกมาหน่อยน้ำเลยช่วงนี้ก็ขึ้นนะครับตรงนี้ก็ ทำถนนกันแล้วช่วงนี้นะครับ ถึงแล้วครับ ดูว่าจะมีใครมานั่งตกปลาอย่างนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆสมาชิกมาชมกันนะครับ โอ้เยอะอยู่นะ มีอยู่นะครับโอ้ มีอยู่หลายท่านอยู่หลายคนอยู่ครับเซียนเยอะอยู่ โอ้น้ำขึ้นครับน้ำขึ้นเลย สุดยอดเลย โอ้น้ำขึ้นนะครับ นั่งตกปลากันเลย สุดยอดครับ สุดยอดเลยน้ำกำลังมานะครับเนี่ย น้ำกำลังมาเลยตอนนี้ เซียนปลาก็มาเยอะแยะเลยมารวมตัวกันนี่2 คน 3 คนนะครับ มารวมตัวกันเพื่อจะตกปลา สุดยอดเลย น้ำนี่ไม่ต้องห่วงเลย น้ำไหลแรงนะครับน้ำกำลังขึ้นน้ำกำลังมาแล้วครับตอนนี้ น้ำมาแล้ว เราจะค่อยๆเดินลงไปนะครับแต่ต้องระวังนะเพราะว่าลึกมากและอันตราย น้ำเชี่ยวนะครับ น้ำเชี่ยวแล้วก็ลึกมากอันตรายนะครับ ตรงบริเวณนี้ถือว่า ไม่แน่จริงก็อย่าลงมาก็แล้วกันนะครับผมโอ้นี่ ความแรงของน้ำดูได้เลยครับ ความแรงของน้ำนี่มหาศาลนะครับ ด้านหน้าเราก็จะเห็นโอ้โหเบ็ดเต็มเลยครับ เบ็ดเต็มเลยนะโอ้โหนี่ เบ็ดเต็มเลยครับเบ็ดเต็มเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันนะครับว่า บรรยากาศของการตกปลาอยู่ที่ บงกกตาลแห่งนี้จะเป็นเช่นไรนะครับ โอ้สุดยอดเลย นะ บรรยากาศคนก็มานั่ง เซียนเบ็ดก็มานั่งตกปลาอยู่ตรงนี้แหละเยอะแยะ นะครับ โอ้ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วดูไปดูกัน ได้ก็ติดบ่
โอ้
เอานึกว่าติด มันกำลังดึงเบ็ด
เอ๊ะ อยู่แล้ว
กำลังดึงเบ็ด โอ้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้เลย เหมือนมันจะหลอก โอ้นี่ครับ ได้2ตัวแล้วครับเจ้านี้ ใหญ่เนาะตัวใหญ่นะครับ อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลากด
ปลากดเนาะโอ้ใหญ่
ปลากด
ปลากดใหญ่เลยนะครับ ยอดเลย โอ้ นี่ เหยื่ออะไรครับเนี่ยเหยื่ออย่างครับ
ไอ้เหยื่อนุ่นนะครับ
เหยื่อเม่นบ่
แมนครับ
เหยื่อเน่าเนาะได้จากโตหรือยังเนี่ย
เพิ่งมาครับเนี่ย
เพิ่งมาว่าอันนี้ยังไม่ได้เพิ่งหานะ ใส่เหยื่อนะครับ วิธีการก็ตัดเหยื่อมาใส่อย่างนี้โอ้ใส่อย่างนี้ก็ทางไป แค่นี้นี่เอง โอ้ เหวี่ยงไปเลยครับ เหวี่ยงออกไป ยอด น้ำกำลังมานะครับตอนนี้ นี่ก็เหยื่อนี่ก็ไม่มีแล้วนะครับเหยื่อนี้หมดแล้ว กอหญ้ากำลังไหลมานะครับ สุดยอดเลย น้ำเลยนะครับนี่มันเป็นน้ำเลยสะพานแห่งนี้ก็สร้างเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับ ตรงนี้น้ำมันจะหมุนวนนะครับเนี่ยน้ำหมุนวนนะครับ หมุนวนอยู่ข้างล่าง ก็เก็บภาพบรรยากาศให้สมาชิกได้ชมกันนะครับ การตกปลากดนะครับตกปลากด